มันก็อยู่ในท่ามกลางของอากาศอีกแล้วมา อากาศก็ไม่บริสุทธิ์ ก็แปลว่าทุกอย่างอยู่ในท่ามกลางของไม่บริสุทธิ์หมดใช่ไหมครับ เนี่ยเอาคำว่าบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มาแชร์กัน ไหวไหมครับไปต่อได้เนาะ อันนี้ไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ที่ว่ามาทั้งหมดนะ ลองให้ความสำคัญกันเล่นๆลองดูดิครับว่าภาษาอย่างพวกเนี้ยมันเป็นภาษาที่มัน ในส่วนตัวผมบอกว่ามันเนียนนะ ละเอียดอ่อน เนียน คนที่ตามทัน ฟังแล้วเพลิน ฟังแล้วสนุกอ่ะ ฟังแล้วมันเข้าใจง่าย นั่นนะบุญคือความเข้าใจลุงก็บอกว่าบุญคือความเข้าใจ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจลุงเนี่ยลุงก็ขออนุญาตนะว่าบุญยังไม่พอก็แล้วกัน ไม่ได้บอกว่าไม่มีบุญนะ <laughs> บุญยังไม่พอมีอยู่แต่มันยังไม่ถึงขั้นพอ เมื่อไหร่จะพอ สมมติว่าบุญกับไม่บุญเนี่ยครับ บุญกับบาปก็ half half โอเคไหมครับ50-50 บุญกับบาป50-50ถ้าบุญไม่ถึง 51% เนี่ยก็แปลว่าฟังลุงไม่เข้าใจ เห็นไหมฮะ ใช่ไหมคนที่มีบุญ 60% จะเข้าใจเร็วเข้าใจมาก คนที่มีบุญถึง 95% 98% เนี่ย บุญโอ้โหเยอะแยะ นะ ลุงพูดปุ๊บแล้วท่านจะเข้าใจดีไม่ดี คิดนำหน้าลุงได้ด้วยว่าลุงจะพูดอะไรต่อประมาณนั้นครับ นั่นนะลองเดาในเกณฑ์นี้ฮะนอกเหนือจากตำราร่ำเรียนเขียนอ่านนอกจากหน้าจอนอกจากเล่นเกม อะไรต่างๆนั้นลองเข้าสู่บริบทนี้ลองดูครับท่าน นะให้เวลากับสิ่งเหล่านี้ลองดู นะแล้วก็ร่างกายมันจะดีฮะ ร่างกายมันก็จะสดชื่นร่านเริง อีกอันหนึ่ง ตั้งแต่วันที่1 กันยายนนี่ไงฮะลุงพูดผ่านจอเนี่ยบอกว่า คอยดูนะ คำพูดต่อไปนี้ถ้าเป็นจริงก็ดีไม่เป็นจริงก็อย่าว่ากัน ไวรัสโคโรนาบ้านเรามันจะทรงแล้วมันก็ชะลอดาวลงไป วันนี้มันถึงวันที่6ใช่ไหม6 กันยาถามว่าใช่ไหมครับ5 วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่เคยตามเรื่องพวกนี้นะ เพราะว่าผมไม่สนใจ ไอ้ที่เขาอ้าปากรายงานเท่านั้นผมจะไม่สนใจภาษาพวกนั้น ก็บอกให้ทราบแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ถามว่าใช่ไหมอย่างไรท่านที่อยู่หน้าจอที่เราก็ติดตามพวกนั้นข่าวสารคออะไรคบสพย่อตัวย่อตอนนี้ยังไม่เคยจำเลย <laughs> ใช่ไหมครับ ข่าวสารทางด้านสาธารณสุขของบ้านเรานั่นแหละ โอเคไหมครับ นั่นนะกรมอะไรของเขานะ อะไรก็ตามทีมันจะ drop มาไหมถ้ามันใช่ทีนี้ฮะ มันเป็นฝีมือของใครทีนี้ มันเป็นฝีมือของใคร ฝีมือทั้ง วิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหม บางทีบอกว่าตัวเลขลดลงเพราะว่าการตรวจลุกมันไม่มี ในคำว่าตรวจลุก ก็มีอยู่ไม่ใช่เลย อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ตัวเลขมันลงมา การตายลดลงหรือเปล่าประมาณนั้นครับ พวกที่ติดเต็มๆเนี่ยประเภทเหลือขอเนี่ยอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ ก็ไปตามวิถีประมาณนั้นครับ ก็ต้องยอมรับสภาพตรงนั้นด้วย สำหรับคนที่บอกว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา จะมากน้อยข้อใดประการใดนะครับลองค่อยๆค่อยๆคิดให้เรื่องนี้ มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแบบในเชิงออสโมซิสนะฮะซึมซับทีละน้อยสองน้อย จึงจะ อะไรนะรู้สึกตัวว่า นะใช่หรือไม่ใช่ เห็นไหมฮะ ขอให้อยู่ใน อารมณ์อย่างนี้นะครับไม่ใช่เชื่อกับไม่เชื่อความเชื่อในก้าวข้ามไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าความเชื่อจะไม่ใช่ความผิด เชื่อกันมาหลายร้อยรุ่นคนแล้วนับไม่ถ้วนเลยความเชื่อนะ ไม่เชื่อก็เหมือนกัน นะณวันนี้เขาไม่บอกว่าเชื่อไม่เชื่อนี่จะลดไปเยอะครับ กลุ่มเชื่อก็จะลดน้อยเลย ที่เคยเชื่อไม่เชื่อแล้ว ที่เคยไม่เชื่อเลยแต่สนใจใฝ่รู้อ้าว กลับเชื่อทีนี้มันจะกลับขั้วกลับข้างครับ บอกให้ทราบไว้ แต่สิ่งที่ลุงพูดเนี่ยไม่เคยเชื่อเลย แต่พอเรามาสะดุดเรื่องสุขภาพเฮ้ย มันไม่ใช่เว้ยมันจะกลับพลิกขั้วมันเองครับท่านครับ นะขอให้สังเกต ดีๆหน่อยนะสำหรับนักสังเกต <laughs> ลุงก็พูดผ่านภาษาลุง ผิดประการใดถูกประการใดก็ ไป ตรวจสอบกันเอาเองตรงนั้นนะครับ ถ้าหากว่ามันลดลงโดยกฎเกณฑ์ธรรมชาติ